สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ผู้ตรวจการอัยการ ได้มองถึงกรณีที่ป้าแตนได้มีการเปิดรับบริจาค กรณีที่มีแฟนคลับนำบัญชีของลุงป้า ไปโพสต์รับบริจาคในเพจ เฟซบุ๊ก ซึ่งเลขบัญชีธนาคารเป็นข้อมูลส่วนบุคคล หากเจ้าของบัญชีอนุญาต คนโพสต์ไม่มีความผิด แต่แบบนี้ผมมองว่าทำไม่ถูกต้องเท่าไหร่ เนื่องจากคนที่บริจาคนั้น ให้เพราะความสงสาร ไม่มีวัตถุประสงค์ชัดเจน คนโพสต์กับเจ้าของบัญชีไม่ผิดอะไร แต่อาจจะผิดความรู้สึกทางสังคมใกล้เคียงกับขอทาน เพราะขอทานที่เดินนั่ง ขอทานตามถนน ขอทานโดยที่ไม่มีจุดประสงค์ แต่การขอรับบริจาคนั้น มีวัตถุประสงค์ว่าจะนำเงินไปทำอะไร ขณะเดียวกันการเปิดบัญชีรับบริจาค สร้างวัด สร้างพญานาค ของลุงพล หากบริสุทธิ์ใจ ไม่ควรเปิดโดยใช้บัญชีส่วนตัวถ้าใช้ชื่อตัวเองไม่เหมาะสม อาจจะผิดพรบเรี่ยไร รวมทั้งเงินเข้าออก ก็จะแยกไม่ออก ว่าเงินนั้นมาจากไหน และถอนเงินไปอะไรบ้าง ถ้าชี้แจงไม่ได้ว่า เงินเข้ามาจากไหน บอกไม่ได้ว่าเป็นเงินของใคร ตอนใช้ก็บอกไม่ได้ ว่าเอาไปใช้อะไร เอาไปใช้ผิดประเภท ก็จะมีความผิดฉ้อโกง ดังนั้นยกตัวอย่าง สถานีโทรทัศน์ จะเปิดรับบริจาคช่วยเหลือคนประสบภัย จึงต้องเปิดบัญชีกลางมาใช้ และต้องบอกได้ว่า ใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร ส่วนทางด้านทนายนิทัศน์ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษ โดยได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายนิทัศน์ โดยมีใจความว่าทนายขอโทษด้วย จากบทความในบ่ายวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ จักรีแบ่งปันรอยยิ้ม ทำให้หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าทนายพาดพิงถึงลุงพล แท้จริงแล้ว บุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลอื่น แต่ทนายไม่สามารถเอ่ย หรือเขียนชี้ชัด ให้ผู้อ่านสามารถที่จะทราบ ว่าเขานั้นเป็นใคร เพราะเป็นการไม่เหมาะสม และอาจเกิดปัญหาตามมา จักรีไม่ได้มีเจตนาเล่าให้ฟัง แต่เป็นการพูดคุย จากการสอบถาม ด้วยความเป็นห่วงใยของทนายเองว่า เหตุใดจึงมาคนเดียว มีใครช่วยออกเงินไหม ทางบ้านว่าอย่างไร มีใครรู้เห็นก่อนเขียนหรือไม่ ผลจึงออกมาว่า เงินออกเองโดยขอค่าเดินทางจากพ่อแม่ ไม่ได้บอกลุงพล ว่าจะมาพบตำรวจ เหตุที่เขียน เพราะมีคนเชียร์ แต่เมื่อเกิดคดี คนเชียร์ก็เงียบหายไป ก่อนจะลงบทความดังกล่าว ทนายได้ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ช่วยพิจารณาแก้ไขแล้ว มองว่าน่าจะมีปัญหาบ้าง แต่ไม่น่ารุนแรง แต่ที่สำคัญที่สุด มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ได้เก็บข้อมูลเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อลุงพลไว้มากมาย พร้อมที่จะให้ทนายเอามาเขียน แต่อาจแต่อาจไม่พร้อมให้ท่านอื่น ดังนั้นถ้าทนายเห็นว่า แฟนคลับของลุงพล ไม่พอใจทนายมาก จากสองสามบทความที่ผ่านมา ทนายอาจจะถอย ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ ทนายไม่จำเป็นต้องสร้างจุดเด่น หรือต้องถูกกล่าวหาว่าไปแย่งงานใคร เพราะความเป็นไปได้แทบไม่มี ทุกคนก็รู้ว่าทนายส่วนใหญ่อยู่ภูเก็ต มีงานมีตำแหน่งหน้าที่ ที่คนส่วนใหญ่ให้ความเคารพ แต่การมาช่วยลุงพล เพราะต้องการความยุติธรรม และเห็นว่า ลุงพลไม่ใช่คนร้าย ถ้าท่านใดเห็นว่าทนายควรถอยออกจากเรื่องนี้ ก็แสดงความเห็นมาได้ เอาเสียงส่วนใหญ่เป็นตัวตัดสิน แต่ขอความกรุณาใช้คำพูดที่เหมาะสมครับ ทางด้านของทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้ออกมาไลฟ์สด โดยระบุว่า ยุทธการครั้งนี้ชื่อว่า พญานาคเข้าถ้ำนกฮูก โดยนัดหมายสื่อมวลชน ให้เจอกันที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในอำเภอวังน้ำเขียว ขณะที่ทนายรัชพลศิริสาคร เจ้าของสำนักงานทนายความ สายตรงกฎหมาย ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า พญานาคสยบกิ้งกือคลั่ง ลับลวงพรางมาก พรุ่งนี้ถึงจะรู้ ด้านนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้มีการโพสต์ข้อความว่า การบังคับใช้กฎหมายทุกมิติ แล้วมาพิสูจน์กัน ระหว่างทนายกับทนาย ว่าใครจะยึดหลักกฎหมายที่ถูกต้อง พร้อมภาพที่มีข้อความว่า ฟ้าผ่าบ้านกกอก คืนยุติธรรมน้องชมพู่ เปิดยุทธการเด็ดปีกพญานาค ส่วนกรณีที่นายชัยพลวิภา ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย คดีฆ่าน้องชมพู่ ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชน จนเกิดเป็นข้อสงสัย เกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลุงพล หลังจากที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น เวลา สิบเอ็ดนาฬิกากรมศิลปากรจังหวัดมุกดาหาร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอดงหลวง ได้เข้าเชิญตัวนายชัยพลวิภา ไปที่โรงเรียนบ้านกกตูม เพื่อให้ชี้แจงที่มาที่ไป เกี่ยวกับพระพุทธชินราช ที่ตั้งประดิษฐานอยู่ที่ลานพญานาค ทันทีที่ไปถึงโรงเรียนบ้านกกตูม ลุงพลก็ดำเนินการตามมาตรการคัดกรองโควิด สิบเก้า โดยครูโรงเรียนบ้านกกตูม ได้มีการวัดอุณหภูมิร่างกายของลุงพล ครั้งแรก สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส จึงทำให้นั่งพัก ประมาณ สองถึงสาม นาที ก่อนทำการวัดครั้งที่สอง ได้ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส จึงให้นั่งพักอีก ห้า นาที แล้วทำการวัดครั้งที่สาม ได้ สามสิบหกจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ก่อนอนุญาตให้ลุงพลขึ้นไปยังห้องประชุม เพื่อพบกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร ลุงพลได้ใช้เวลาชี้แจงถึงที่มาที่ไปของพระพุทธชินราช ให้กับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร และนายไพบูลย์บุตรวัง ปลัดอำเภอดงหลวง ประมาณ ยี่สิบ นาที โดยที่สื่อมวลชนได้รออยู่ข้างนอก หลังจากนั้นลุงพลนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ ตรวจสอบพระพุทธชินราชดังกล่าว ที่ประดิษฐานอยู่ติดกับลานพญานาคบ้านของลุงพล ซึ่งมีการวัดความสูงขององค์พญานาค สองจุดห้า เมตร ฐานกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร นายไพบูลย์บุตรวัง ปลัดอำเภอดงหลวง ได้มีการเปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ศิลปากร เดินทางมาเพื่อดูสถานที่ตั้ง พระพุทธชินราช รวมถึงเก็บข้อมูลความสูง และฐานหน้าตักของพระ ซึ่งจะนำข้อมูลนี้ไปสู่วาระการประชุมอีกครั้ง และเมื่อผลออกมาว่าอย่างไร ก็จะทำจะนำคำชี้แจงไปดูว่าได้เป็นไปตามระเบียบของกรมศิลปากรหรือไม่ และจะสรุปในภายหลัง รวมถึงจะส่งหนังสือมาแจ้งลุงพลว่า สามารถตั้งพระพุทธชินราชไว้ในที่ดังกล่าวได้หรือไม่ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำกลับไปพิจารณาอย่างละเอียด ก่อนแจ้งกลับมาที่ลุงพลเป็นเอกสาร หากตรวจสอบแล้วขัดต่อระเบียบ ก็จะเสนอแนวทางดำเนินการต่อไป ภายหลังจากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้มีการตรวจสอบองค์พระพุทธชินราช ด้านนายชัยพลได้มีการเปิดเผยว่า วันนี้ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร ซึ่งเขาก็ให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย เกี่ยวกับการตั้งประดิษฐานพระพุทธชินราช และสอบถามเกี่ยวกับสถานที่หล่อองค์พระ ซึ่งตนก็ได้ให้ข้อมูลกับกรมศิลปากรไปว่า ตนได้รับมาจากแฟนคลับ และตนก็ไม่หนักใจ เพราะคิดว่าองค์พระชินราชคงไม่มีการเคลื่อนย้ายไปที่ไหนแน่นอน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า ลุงพลเครียดหรือไม่ เจ้าตัวก็ดึงแมสออก และก็ยิ้ม พร้อมกล่าวต่อว่า ตนไม่ได้รู้สึกเครียดกับเหตุการณ์ต่างๆ เพราะเรื่องราวก็มีเกิด และก็มีดับ และเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นมานานแล้ว ส่วนกรณีเรื่องซื้อนมเปรี้ยวนั้น ตนไม่ทราบ เพราะไม่ได้ดูข่าว คดีน้องชมพู่เป็นหน้าที่ของตำรวจ ก็ปล่อยให้เขาทำไป ส่วนเรื่องกระแสข่าวหมายจับ มีเกิดก็มีดับ ตนก็ไม่เครียด และไม่คิดเยอะ ส่วนข่าวที่ว่าจะมีการออกหมายจับถึงสี่คน ตนก็ให้เป็นเรื่องของตำรวจ และตนก็มีความหวังว่า ตำรวจจะคลี่คลายคดีได้ อย่างไรก็ตาม กรณีที่ทนายสิทธาได้นัดให้เดินทางไปที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา และไปทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ ตนก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะเดินทางไปเรื่องอะไรสำหรับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ ปีพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยยี่สิบ การจำลองพระพุทธรูปสำคัญและพระบรมรูปของพระบรมราชจักรีวงศ์จะต้องได้รับพระบรมราชานุญาต โดยเสนอผ่านกรมศิลปากร กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ความหมายของพระพุทธรูปสำคัญตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ พระพุทธรูปที่เป็นปูชนียวัตถุ ประดิษฐานในพระบรมมหาราชวังพระอารามหลวงสถานที่ราชการหรือวัดสำคัญประจำท้องถิ่น และเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูง ของมหาชนตามบัญชีแนบท้ายระเบียบนี้